มาดูที่ยายกำลังจะปลูกผักจ้า อันนั้น เหลือนิดนึงก็จะต่อเป็นประตูตรงนั้น คุณยายก็จะกันไก่เอาไว้สูงๆค่ะ สูงมากเลยนะคะ สูงกว่ายายอีก เดี๋ยวยายจะยืนให้ดู อ้อ สูงเลยค่ะ สุดมือเลย สุดมือเลย อ่า ยายก็จะเอาพวก ดายหญ้าก็มาใส่ตรงนี้ไว้ ต้นกล้วย อันนี้กล้วยไข่กำแพงเพชรค่ะ เออ ก็จะเป็น อันนี้ต้นใบชะพูเยอะๆก็จะเอาออกให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ แดดส่อง มีแสงแดดก็ปลูกต้นไม้ปลูกผักได้ อันนี้ทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง ทำหลายๆวันวันละนิดละหน่อย อ้าวเจ้าเหมียว เหมียวนี่ชอบเข้ามาเนาะ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ กระโจนแต่ละทีนี่หลุดลุ่ยเลยหนุนตรงนั้นเขาก็กระโจนละ หลุดลุ่ยลงมา เอ้า เข้ามาแล้วหาทางออกไม่ได้ ก็นี่ไงเจ้าเข้าทางนี้ไง มานี่ ปิดเอาไว้แล้วก็เปิดเข้ามาได้ แล้วก็หาทางออกไปไม่ได้ ถ้ายายปลูกผักแล้วเข้ามาไม่ได้นะ โดนตีก้นนะ หืม เนี่ย ยายจะปลูกเลย แถวเนี้ยจะปลูกอะไรดี จะปลูกคะน้า เออ เอามานี่มาใส่ต้น กล้วย กล้วยไข่จะได้งามๆ เห็นไหมคะ อันนั้นเป็นทางเข้ามาค่ะ เอ่อ ทางเข้ามา แล้วก็พอเข้าตรงนี้ก็จะ เข้ามา อันนี้ก็จะเอาหน้าดินไปใส่ ไม่ขุดค่ะ ปลูกโดยที่ไม่ขุดนะคะ คุณยายจะทำให้ดูว่าทำยังไง อ่า ก็คือ ดึงเอา เนี่ย เขาเรียกว่า ขูดเอาพวกหน้าดินไปกองไว้แถวนั้น เอ่อ กองแล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ เพราะหน้าดินของเรานี้เป็น ฮิวมัส เป็นซากพืชที่มันเน่าเปื่อยผุพังแล้ว <coughs> อันนั้นก็เอาพวก หนักๆหน่อยไปวางทับไว้ด้านโน้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ เอาชนะ ห่านได้ไหม เพราะมันเป็นทางผ่านของห่าน เดินไปตรงนี้ของเขาไปเดินเลาะไปเรื่อยๆ นะ อันนี้ก็ทำไปแล้ว ทำวันละนิดละหน่อย ก็เหลือตรงนั้น ก็คิดว่าจะทำน่าจะประมาณสามวันหรือสี่วัน ก็หมดแล้วค่ะ คือไม่ทำหนักนะคะ ทำแค่ออกกำลังนิดหน่อย เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง คราวละวาสองวา ชอบหลาย หืม เวลาทำแล้วนี่เข้ามาดีมากเลยเนี่ย หืม เข้ามาดีจังเลย ฮะ ชอบเหรอ ยายปลูกผักแล้วไม่ให้เข้ามานะ เห็นไหม ยายทำที่กั้นเอาไว้นี่ เห็นไหม สูงกว่าเจ้าอีก แต่ถ้าเจ้ากระโดดก็ลงมาหมดเลย เห็นไหม ยายอยากมีแปลงผักเล็กๆ เอ่อ ยายก็ต้องปิดตรงนั้นอีกทีนึง เอาชะพูออก เอาไม้ออก ก็จะด้านฝาผนังบ้านด้านนั้นก็จะกลายเป็นกั้นไปในตัวนะคะ เอ่อ ยายก็ทำให้ดู เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกเวลาผักงามๆ ไม่รู้จะงามได้หรือเปล่า ไม่รู้จะเอาชนะพวกแมวพวกหมาแมวห่านได้ไหมนะ เอ่อ จะให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าผักงามขึ้นมาเมื่อไหร่แล้ว ก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ